IP PROGRAM ใครที่อยากลงทุนอสังหาแบบเสือนอนกินต้องฟังคุณผู้ชมครับ ในยุคปัจจุบันที่การลงทุนกับอะไรสักอย่างเป็นเรื่องที่ตัดสินใจยากมากๆนะครับ เรามักจะได้ยินคำว่าการลงทุนมีความเสี่ยงอยู่บ่อยๆนะครับแล้วทำไมคนถึงยอมเสี่ยงที่จะลงทุนนะฮะนี่เป็นสิ่งที่น่าคิดนะครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับว่าการลงทุนเนี่ยมันมีหลายแบบมากๆนะครับแต่ว่าการลงทุนที่ได้รับความนิยมแล้วก็มีความเสี่ยงต่ำนั่นก็คือการลงทุนกับอสังหาริมทรัพย์ ถามว่าทำไมคนถึงไปลงทุนกับอสังหา เพราะว่าผลตอบแทนเนี่ยมันค่อนข้างสม่ำเสมอ แล้วก็สามารถทำกำไรได้ในระยะยาวด้วย ผมบอกคุณผู้ชมแบบนี้ครับว่าตัวผมเองเนี่ยได้มีโอกาสไปทำงานให้กับ Origin นะครับเป็นพิธีกรในไลฟ์นะครับก็ได้มีโอกาสคุยกับพี่ๆในวงการอสังหาหลายคนนะฮะทั้งคุณจิ๊บอสังหาเรื่องจิ๊บจิ๊บคุณปูนพ่อบ้านว่าคอนโด หรือคุณโวอินโซ คือพวกเนี้ยเขาจะเก่งในวงการอสังหาอยู่แล้วนะครับแล้วผมก็คุยกันเรื่อง IP PROGRAM เนี่ยแหละ คือตอนแรกเนี่ยผมอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจอะไรมากนะครับ แต่พอผมไปศึกษาแล้วก็ตั้งใจฟังให้ดีถี่ถ้วนเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าลงทุนมากจริงๆนะครับ คือตัว investment property program เนี่ยมันเหมือนกับเสือนอนกินนะฮะ มันเสือนอนกินยังไง ผมอธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายๆแบบนี้นะครับ สมมุติว่าผมซื้อคอนโดมาเพื่อปล่อยเช่าเนี่ย ผมก็ต้องผ่อนตามปกตินี่แหละ แต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าร่วม IP PROGRAM เนี่ย ทางโครงการเขาก็จะหาผู้เช่าให้เราทำให้หมดทุกอย่าง โดยที่เราแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย ก็คือรอรับรายได้จากค่าเช่าอย่างเดียวเป็นเวลา 10 ปีเต็มนะครับ มันเหมือนเสือนอนกินเลยอะเอาง่ายๆนะครับ คือมันจะต่างจากการที่เราไปปล่อยเช่าเองตรงที่ ถ้าเกิดว่าเราต้องปล่อยเช่าเองเนี่ย มันก็ต้องเสียเวลาหาคนเช่า พอคนเช่าคนนี้ออกเสร็จปุ๊บ ก็ต้อง renovate ห้องใหม่ แล้วพอ renovate ใหม่ก็ต้องหาคนมาเช่าอีก ต้องเสียค่า agent อีก แต่ถ้าเกิดว่าคุณเข้าร่วม IP PROGRAM เนี่ย เอาง่ายๆ คือเขาทำให้หมดทุกอย่างเลยที่ผมพูดมาเนี่ย แล้วคือตัวผมเองอ่ะได้มีโอกาสไปที่โครงการ Brixton Kaset Sriracha Campus มานะครับ คือโครงการนี้เป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าเป็นโครงการ Pre-sale ที่มีทั้งอาคารที่สามารถลงทุนแบบ IP PROGRAM ได้ หรือจะซื้ออยู่อาศัยเองก็ได้ คือทำเลเนี่ยศักยภาพมากจริงๆนะครับ อยู่ติดกับมอเกษตรเลย เอาง่ายๆคือตรงข้ามกันนั่นแหละ เดินทางไปไหนมาไหนก็สะดวกใกล้โรงพยาบาล ใกล้ห้างสรรพสินค้า ใกล้สถานศึกษา คือเป็นทำเลทองของศรีราชาเลยนะฮะ นี่เดี๋ยวผมพาไปดูห้องตัวอย่าง Smart Kitchen ครัวปิดติดระเบียงนะครับ นี่เข้ามาจะเห็นเป็นโซน Living ก่อนเลยนะฮะ คือห้องเนี่ยจะมีการแยกโซนชัดเจนนะครับ เป็นสัดเป็นส่วนนี่โซนห้องนอนนะครับ มันก็ดูโปร่งไปหมดเลยนะฮะ และที่ผมชอบเลยก็คือมันมีครัวปิดติดระเบียง คือคุณสามารถทำอาหารได้แบบสบายๆนะครับ กลิ่นไม่เข้าไปรบกวนโซน living ด้วย เอาง่ายๆ ใครที่เล็งๆไว้ว่าจะมาอยู่หรือว่าลงทุนใน IP PROGRAM เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถสแกน QR Code หรือว่าทักไปที่เพจ Brixton Kaset Sriracha Campus ได้เลยนะครับ ยิ่งคนที่อยากจะลงทุนอสังหาริมทรัพย์ในโซนศรีราชาเนี่ย Brixton Kaset Sriracha Campus ตอบโจทย์คุณแน่นอนนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่าเสือนอนกินอ่ะมันดียังไง